แค่หาท่าเทียบเรือก็หลงแล้วอะเอาดีๆใช่คนระนองหรือเปล่า พรุ่งนี้
ไม่ใช่กับกับนู่นอ่ะ
ไม่กลับแล้ว ทุกคนเราถึงท่าเรือแล้วนะ ตอนนี้เราหาตั๋วเจอแล้วนะไม่ใช่ตั๋วหาท่าเรือเจอแล้วมีโชว์ตั๋วหน่อย ขอบคุณนะคะ ถึงแล้วนะคะตอนนี้ อะไรนะ
มือมาแล้วมัน
ตอนนี้นะคะเราก็ถึงเกาะพยามเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ถึงแบบทุลักทุเลเดี๋ยวไปดูกันค่ะ let's go ค่ะคนที่มารับเรานะคะก็คือ ก็คือ โอ้แต่ไอเปรี้ยวมันสวยจริงนะ ไม่โป๊เลยอีเหี้ย จะไปไหนกัน ถ่ายตรงไหนนะ
มึงต้องมีขื่อในนั้นด้วย เดี๋ยวระวังมันเขียวทุ่งน้ำเลยนะมึงรถ
ถึงแล้วค่ะ ไม่มีอะไรนี่คือเจ้าของบ้านเกาะพยามเป็นเจ้าของเกาะพยามค่ะทุกคน
รวยมาก
โสดและจีบได้แต่ว่า
โสดนะคะ
แต่ว่าข้อเสียอย่างเดียวเท่านั้นคือ
รวยเกินไปและสวยเกินไปค่ะ
เฮีย วิธีการนะคะก็คือเช่ารถที่เกาะพยามค่ะ
เล็กไป
อะไรคะพี่
รถเล็กไปเถอะรถสามคน เหมือนใส่กางเกงที่ใช้อ่ะ
และนี่นะคะก็กำลังเดินทางไป ที่บ้านของคุณเปรี้ยวนะคะ ก็เหนื่อยนิดนึง รถมาแต่ว่าเราเดิน เดี๋ยวคืองง
เปรี้ยวจริงแล้วเปรี้ยวขับรถไปต่อ
งง งง ทำไมเราต้องเดิน เป็นบ้านของสาวโสดสามคน เปรี้ยวไหนมึงบอกว่าใกล้อ่ะ เปรี้ยวแต่กูนะ กูว่ามันไกลนะ ตอนนี้นะคะ เราก็กำลังจะไปทำ one day trip ค่ะ
มันไปพาคนคุกนะคะ
ค่ะอาหารก็มาแล้วค่ะ เพื่อนชิงกินไปแล้วแต่ว่า อันนี้นะคะก็จะเอาปูไปเก็บไว้ที่บ้านค่ะ
ร้อนไหม ร้อนไหมร้อน
แหมตามล่าหาปู
ได้แล้วค่ะไม่ต้องล่าแล้ว เราจะเอาไปทำอะไรอ่ะ เอาไปกิน
เอาไปนึ่ง
เอาไปแบบทำแบบไหน
เอาไปนึ่ง
เอาไปนึ่งเอาไปต้ม มันต้อง
นี่คือร้อยยี่สิบบาท
เมื่อกี้เราโทรไปถามพี่ต้อมพี่ต้อมมาได้โลนึง
ใหญ่มาก ตอนนี้นะคะก็ถึงเอาเขาควายแล้วนะคะ นี่ เดี๋ยวเราไปดูกัน คือเอาเขาโอ
ตีนนั่นเอง
แต่แดมแต่แดมแต่แต่แต่
แอปไหน จำหน่อยห้องจุ๊บหน่อยครับ
เออ คนคูปู
เหนื่อยแบบเหนื่อย
กูอยู่น้ำอ่ะ
มันมันเหนื่อยเพราะไอ้เนี่ยมันร้อนแดด
จะไปอ่าว คอกิ่ว
ทุกคนคะ
คิดว่าจะลง
ช่วยช่วยถอยให้เราหน่อยได้ไหมคะเรารู้สึกว่าถ้าเราขึ้นตรงนี้หัวเขาเราคงระเบิด
แล้วพี่โอ
พร้อมนะ one two three go
แป๊บนึง รถไหล
ทุกคนรอรับแรงกระแทกนะคะ เรารับรับกันแนบแน่นสุด
โอ๊ย เปียบายบายหน่อย มิน ถึงแล้วเปรี้ยว มิน สรุปก็คือ ตีกลับค่ะ
แสดงว่ามันต้องมีบ้านคนด้วยปะใช่ไหม เออถ้ามีหมา
ตีรถกลับค่ะ ไม่ใช่เพราะว่าไปไม่ถูกนะ
กลัวหมา
กลัวหมาค่ะ
อ๋อจริงหมา
ใบที่เกาหลีเขากิน อันนี้สวย
ก้อนเมฆสวยมาก I love ก้อนเมฆ บ๊ายบาย ที่การเดินทางมาเกาะพะยามนะคะ เราสามารถเดินทางได้สองแบบนะคะ ก็คือการนั่งสปีดโบ๊ทแล้วก็นั่งเรือธรรมดานะคะ ซึ่ง rate ราคาก็จะอยู่ที่สามถ้าเป็นสปีดโบ๊ทนะคะ ก็อยู่ประมาณ สามร้อยห้าสิบ บาท และถ้าเป็นเรือธรรมดานะคะ ก็อยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทถึง สองร้อย บาทค่ะ อยากเดินมาเฉยๆได้ไหมแบบทำ feel ว่าอกหักแล้วก็ ต้องเดินไหม บอกด้วยนะ
กดแล้วเนี่ย เดินไปเลยก็ได้เดี๋ยวค่อยตัดได้
จริงๆอะทำว่าถ่ายว่าชอบ